มึงก็เข้าใจกูไหมเพื่อน
อะไร
กูอยากกินเหลาเหลา
ก็เนี่ยเหลาตะเกียบเขาเหลามาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวทิ่มตามเลย
อะไรวะ
นี่มึงอะไรนักหนาเนี่ยกูเบื่อนะเว้ยอะไรก็นึกไม่ออกก็ไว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 
โถ่เอ้ยวันนี้ไวๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเป็นอะไร
มาม่า
ถุยมาโถ
อีกวันเราก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไร
บะหมี่กลุ้งกลิ้ง <laughs> เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อน
เหรอ เดี๋ยวเตะหน้า เฮ้ย
มีไงก็กินอย่างนั้น เดี๋ยวถูกหวยเลยเบอร์จะพาไปกินพิซซ่า
พิซซ่าเป็นไงวะพิซซ่า
ที่มันใช้แป้งอ่ะแล้วก็มีมะพร้าวโรยงาดำน้ำตาลทรายอ่ะ
อ๋อแล้วถังแตกไอ้ควาย
อ๋อเหรอ
จะมาหลอกกูกูเป็นคนโง่แล้วนี่อะไรนี่อะไร ทำไมชีวิตเราจะต้องมาแบบนี้ โถ่เอ้ยเพื่อนเอ้ย
สรุปมึงไม่กินใช่ไหม
กิน
เอากินก็กินเนี่ยมาบ่นทำไมล่ะ
เมื่อกี้มึงเห็นป่ะในธนาคาร ก้อนขนาดนี้
เงินเหรอ
ขี้
เดี๋ยวเวน
ไอ้คนรวยนั่นแหละมันเข้าไปขี้แต่มันลืมตังค์ไว้ปึกขนาดนี้ก้อนขนาดนี้
โอ้ยแค่นั้นยังเล็กน้อย
ทำไมอะ
ในธนาคารยังมีอีกเป็นกระสอบ
เป็นกระสอบ ตังค์เหรอ
ข้าวสาร
ทุยไม่ใช่ธนาคารธกสนะเว้ยใครก็ได้ข้าวสารไปฝาก
พูดเล่นเงินในธนาคารเขาเก็บไว้เป็นกระสอบเลยนะเว้ย
เก็บไว้เป็นกระสอบเอ้ยมึงเคยเห็นเหรอเงินเป็นกระสอบอะ
เคยดูในหนัง
ในหนัง
แล้วโจรมันมาปล้นไงได้เงินกระสอบกระสอบเลยนะ
ตอนไหนวะ โจรปล้น
ใช่
ฉลาดจริงๆเพื่อนโจรปล้น
เฮ้ย นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะพากูไป
เอ้ย กิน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 เออกินก่อนกินก่อนกินก่อน
หาทางออกเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยหยุดแล้วหยุด
เฮ้ย ไอ้เน่งเอ็งจะปล้นจริงๆเหรอวะ
เฮ้ยหน่อย นี่กูไม่ได้ล้อเล่นกับมึงนะเว้ยกูเอาจริงนะเว้ย
มีแค่เราสองคนเนี่ยนะ
เอ้ยมึงจะบ้าเหรอสองคนมันจะปล้นสำเร็จได้ไง วันนี้แหละ กูจะมาหาแนวร่วมเว้ย
เฮ้ย พวกนปชเหรอ
ไม่ใช่ แนวร่วมที่ว่าเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดธนาคารมากที่สุดรู้จักทางหนีทีไล่รู้จักทางเข้าออกของธนาคารนี้รู้จักหลายคน
ใครอ่ะ
ณัฐวุฒิใสกิ๊ก
มีแต่ใสเกลือ
จตุพรพงษ์พาณิชย์
<laughs> ใกล้เคียงเว้ย
หมอแหวง
หมอเหวง
นี่หมอแหวงน้องเขา
อ๋อ
แจ๋วดอกจิก
เจ๋งดอกจิก
นี่แหละรู้จักทั้งนั้น
มาเป็นพวกเรา
แน่นอนแต่ยังไงอะวันเนี้ย เองต้องหาของให้ได้นะเว้ย
หามาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ม้า
อะไร
ของหมายถึงว่าอุปกรณ์การปล้นไง
อ๋อ <laughs> เสร็จแน่เสร็จแน่ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะเว้ยว่าเองจะมาจับหมาเนี่ย
มึงจะบ้าเหรอกูมาหาแนวร่วม
อ๋อหาแนวร่วมคือให้หมาเนี่ยเข้าไปในธนาคารแล้วคาบแบงค์ออกมาทีละใบทีละใบใช่ไหม
ปัญญาอ่อน คนเว้ยดู เตรียมตัว
ขอให้อยู่นะ
ลุย
ไป